เชิญเจ้าของสวนดอกเดซี่ค่ะ พี่พลอยเดินดีๆค่ะ อ่ะตบมือให้ปกป้องหน่อย ค่ะก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับ quarter 3นี้ของเรานะคะ เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ
ฮาเลน
Flower Land นะคะน้องพร้อมนะคะ จะเป็นพิธีกรภาคสนามในการเดินชมสวนของเด็กๆนะคะ เดี๋ยวต้อนรับส่วนที่1เลยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้เด็กๆหน่อยค่ะ ของเราโหวตได้เรื่องอะไรนะคะ
Flower Land ค่ะนานๆสวนดอกไม้จะทะเลไหนจ้า
บอกว่าให้เพื่อนๆนะคะ เล่าประสบการณ์เดิมเกี่ยวกับดอกไม้
โอเอ็ดรอบปิดประพู
เคยเห็นดอกไม้สีชมพูเก่งมากค่ะตบมือปกป้องหน่อย น้องละวีบ้าง น้องละวีเคยเห็นดอกไม้สีอะไร
สีชมพู
เคยเห็นดอกไม้สีชมพูมีสีอะไรอีกคะ
สีขาว
อ๋อเก่งมากตบมือให้น้องละวีหน่อยค่ะ น้องอาซานบ้างนะคะ
สีเหลืองกับสี ส้ม
โอเค
พระปาราเจสระไม้ในตา
เขาให้แนะนำสวนดอกไม้แล้วปกป้องคนแรก
เทคงดูแล
ดูแลอะไรคะ
รอละลัง
ดูแลสวนทานตะวันเก่งมากเลยค่ะ น้องละวีบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องลาวีค่ะ น้องสายปุ๋ย
แล้วน้ำใส่ปุ๋ยให้สวนทานตะวันเก่งมากค่ะ
สวัสดีครับดูน้องอาจารย์ครับ
ทำอะไรเกี่ยวกับสวนทานตะวันบ้างครับ
ปูสองคารวัน
โอเคเก่งมากค่ะ
หาตันตะวันมีจานไหนละอะไรบ้างจ๊ะ
ความหมายของดอกทานตะวันหมายความว่าไงคะ
ดอกทานตะวันหมายความว่าไงจ๊ะ
เป็นความหมายของความรักที่ถูก
อาทิสูได้ อ่ะที่มั่นคงโอเคตบมือให้เด็กๆหน่อยค่ะ
ทำไมดอกไม้ถึงมีหลายสี
เก่งมากค่ะตบมือให้น้องไอจีหน่อยค่ะ ของนิชา อะไรบ้างลูกคำถาม <laughs> แต่ว่าตอนซ้อมตอบดีนะคะ
นานๆแต่ละไม้จะเจริญในจ้าสวัสดีค่ะหนู
สวัสดี ชื่อน้อง
ไอจีค่ะ จริงๆมีกันไหนอะไรมันตา
มีความหมายว่าอะไรคะ มีความหมายว่าอะไรคะ
อยู่ตกกันตกหลุมรัก
อ้าวเก่งมากค่ะตบมือเพื่อนเลย
เป็นที่อยากตามแต่แต่ละเราเล่นในบ้านไหนแต่ แต่ว่าได้ดอกไม้
อยากประดิษฐ์ดอกไม้ เก่งมากค่ะตบมือให้น้องหน่อยค่ะ
เล่นสำรวจดอกไม้
อยากเดินดูสำรวจดอกไม้ตบมือให้น้องเธอด้วย
อยากระบายสีดอกไม้
อุ้ยเก่งมากตบมือให้เลยค่ะ
ให้น้ำแต่ละไม้ หาตะเลวันไหนจ้า
เจ้าของสวนคนแรกเลยค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องเมย์ค่ะเป็นคนปลูกดอกกุหลาบ
โอ้ยเก่งมากค่ะ น้องเมจิเป็นคนปลูกดอกกุหลาบนะคะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องเธอค่ะ
น้องเธอทำอะไรเกี่ยวกับสวนดอกกุหลาบน้องเธอบ้างคะ
อยากตัดกิ่งดอกไม้
ตัดตกแต่งกิ่งดอกไม้นะคะ เก่งมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องฟางค่ะ เป็นคนรดน้ำ
โอ้เก่งมากค่ะ
ใส่ปุ๋ย
โอ้ เก่งมากค่ะ
หาเจอไอ้อะไรอะอะไรมันตา สวัสดีงดงาม
ความรักที่งดงามและอะไรด้วยคะ
และโรแมนติก
โอเคค่ะ ความหมายของดอกกุหลาบตบมือให้เด็กๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเจ้าของสวนมาเล่าส่วนประกอบให้ฟังหน่อยนะคะ ส่วนประกอบของดอกไม้มีอะไรบ้างคะ
กิบดอก
มีกลีบดอกแล้วมีอะไรอีกคะ
กิบเลี้ยง
มีกลีบเลี้ยง
เกสร
เพศอะไรคะ
เพศเมีย
เพศเมียแล้วเพศอะไรอีกคะ
ผู้
โอเคตบมือให้เด็กๆเลยค่ะ
ได้ตามแต่ละไม้แต่ตะเลนในตา
แนะนำสวนดอกไม้ของตัวเอง
สวัสดีค่ะชื่อน้องกูขวัญค่ะ
น้องของขวัญทำหน้าที่อะไรเกี่ยวกับสวนดอกเดซี่บ้างคะ
คัดดอกไม้ ใส่ปุ๋ย
อ๋อรดน้ำใส่ปุ๋ยโอเคตบมือให้น้องของขวัญด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อน้อง
พิม
พิมพ์ ทำหน้าที่อะไรเกี่ยวกับสวนดอกเดซี่บ้างครับ
เป็นคน
ปลูกอะไร
ดอกเดซี่
โอเคตบมือให้น้องพิมด้วยค่ะ
ดอกเดซี่มีกันไหนอะไรมันตา รักของฉันคือบริสุทธิ์
โอ้รักของฉันคือรักบริสุทธิ์ตบมือให้หน่อยค่ะ เก่งมากค่ะ
เรามาเจอแต่ละไว้ในปานไหนตา
เขาบอกว่าให้น้องลิศเล่าประเภทของดอกไม้
ประเทศของดอกไม้มีอะไรบ้างเพศผู้เพศเมีย
อันนี้ของลิศถือ ดอกไม้อะไร
ดอกสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์
เออแล้วดอกสมบูรณ์เป็นยังไงคะ
เพศผู้เพศเมีย
มีเกสรเพศผู้เพศเมียอยู่ในดอกอะไรนะ
ดอกเดียวกัน
อยู่ในดอกเดียวกันเก่งมากค่ะ เช่น ดอกอะไรบ้างคะ
ดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบแล้วก็ดอก
กล้วยไม้บัว
ตบมือให้น้องลิศด้วยค่ะ เก่งมากปาวานเป็นดอกอะไรคะ
ดอกเดียว
ดอกอะไรนะคะ ดอกเดียวดอกเดียวคือดอกไม้ประเภทไหนคะ
สีชมพู
เช่นดอกอะไรคะ อันนี้ดอกอะไร ดอกจำปีและอันนี้ดอกอะไรคะ
ตา
ดอกชบาตบมือน้องประวานด้วยค่ะ เก่งมากค่ะ
สวัสดีครับชื่อน้องลิศครับมีเป็นคนปลูกดอกชบาสวัสดีครับ
ชื่อน้องอาเฟยครับ ทำหน้าที่อะไรเกี่ยวกับสวนดอกชบาบ้างครับ โอเค เก่งมากค่ะ
สวยครับสวัสดีครับ
ทำหน้าที่อะไรเกี่ยวกับสวนดอกชบาบ้างครับ
มะนาว
โอ้รดน้ำแล้วต้องใส่อะไรด้วย
ใส่ปุ๋ย
โอ้ยเก่งมากค่ะตบมือให้น้องประวันด้วยค่ะ
ค่ะก็สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็ teacher ทุกท่านนะคะค่ะก็วันนี้เด็กๆได้มีการ present project ค่ะก็รู้สึกว่า เด็กๆทุกคนก็ตั้งใจค่ะแล้วก็กล้าพูดกล้าแสดงออกเยอะมากขึ้น นะคะก็ขอบคุณ teacher นะคะ teacher น้ำกับ teacher แนนมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อมุกนะคะเป็นแม่ของน้องละวีนะคะ ก็ quarter นี้ก็ได้เห็นลูกเรียนเรื่องดอกไม้นะคะก็เวลามีผลงานอะไรกลับไปทำละวีเขาก็ชอบระบายสีแปะอะไรเงี้ยรู้สึกว่าพัฒนาการอะไรเงี้ยเขาดีขึ้นทั้งการตัดหรืออะไรเงี้ยเขาแบบอยากช่วยเหลือตัวเองแบบให้พ่อแม่ช่วยน้อยลงแล้วก็เขาอยากทำเองมากขึ้นค่ะที่สังเกตได้ ก็ดีใจที่เห็นลูกๆแล้วก็พัฒนาการดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็อยากให้เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณคุณครูที่ดูแลลูกเป็นอย่างดีเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ